สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ จอยอาจจะอยู่ในที่ที่แปลกนิดหนึ่งนะคะ วันนี้จอยพาทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมที่ร้านกิจการใหม่ของคนคุ้นหน้ากันนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นการประเดิมนะ วันแรกที่จะมีการเปิด grand opening เลยค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ยกำลังจะเปิดแบบสดๆร้อนๆวันพรุ่งนี้เลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเลยต้องมาเยี่ยมแขกคนสำคัญของเรากันก่อนนะ วันนี้ก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยร้านอาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้กิจการใหม่ และคนคุ้นเคยที่จอยกำลังพูดถึงนี้เป็นใครกิจการอะไรเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านแล้วก็กิจการที่กำลังจะเปิดในวันพรุ่งนี้กันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคนคุ้นหน้าของเราแล้วค่ะจำกันได้ไหมคะพี่เกดเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเกียรติเองค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับนะคะนานมาแล้วเนาะไม่ได้มาเยี่ยมร้านเสริมสวยของพี่เกดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เกดก็มีแบบเขาเรียกว่าทั้งนวดหน้าเนาะคอร์สนวดหน้าแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำผม
ใช่
ถ้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะที่บางครั้งจอยก็พามาเยี่ยมชมบ้าง แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นกิจการที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอะโทมี่นะแต่ว่าจอยเห็นว่ามันน่าสนใจนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็วันนี้อยากจะให้พี่เกดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพี่เกดเริ่มทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมคะวันนี้มาแบบจอยตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็ธุรกิจที่ทำเพิ่มเติมก็จะเป็นธุรกิจของการสระผมผ่อนคลายสไตล์เวียดนามที่กำลังฮิตหรือเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะก็ทำเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าเราก็ให้ความสนใจตรงที่ว่าการสระผมปกติก็สระธรรมดาแต่ทีนี้พอมีศาสตร์ในการกดจุดหรือว่ารวมหลายๆศาสตร์นะคะทั้งอินเดียทั้งจีนญี่ปุ่นเข้ามารวมกันก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยให้ลูกค้ามีความสุขและผ่อนคลาย
อ๋อ
ในการสระผมมากขึ้นก็เลย
อ๋อ
ทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะบริการลูกค้านั่นเองค่ะ
โอเคเป็น section ที่เพิ่มเติมจากเดิมแต่ว่าร้านเสริมสวยเดิมที่ทำผมอะไรปกตินวดหน้าปกติพี่เกดก็ยังดำเนินต่ออยู่เนาะ
ใช่ ใช่ ก็ทำอยู่นะคะเพิ่มเติมขึ้นมาแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบห้องในส่วนที่เปิดเพิ่มเติมนะคะก็ถ้าท่านไหนที่อยากจะมาอันนี้พี่เกดมีปักหมุดหรือว่ามีแบบแชร์
ใช่
location เอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวชื่อร้านอะไรคะพี่เกดตรงนี้
สำหรับร้านนี้ก็คือวารินรัตน์ Head and Face Massage นั่นเอง
อ๋อโอเค
นะคะก็คือพอเรามีนวดหน้ากดจุดเด่นน้ำเหลืองด้วยนะคะเชิญชวนนะคะทุกคนใครที่มาในช่วงเปิดร้านใหม่มีราคาโปรโมชั่นนะคะ
แต่ว่าถ้ามาหลังจากนั้นใครที่มาดูเทปนี้แล้วแบบว่า
1 ชั่วโม ง ราคาปกติ ใช
ผ่านช่วงเปิดไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคอร์สหรือว่าการแบบเขาเรียกว่าทำโปรโมชั่นอื่นๆนะเพิ่มเติมในแต่ละช่วงเวลานะคะถ้ายังไงก็ต้องสอบถามทางหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าปักหมุดไว้
่ อืม คอย คอยติดตาม ในช่องของน้องจอยเรื่อยๆก็ได้ค่ะเพราะว่า
น่าจะได้มาเยี่ยมกันบ่อย
เราใช่เพราะว่าในส่วนหนึ่งเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Atomy อยู่นะคะเราจะไม่ทิ้งเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ทิ้งไม่ได้เพราะว่าใช่เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็ต้องสั่งก็ต้องแบบมีลูกค้าคอยสั่งเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีก็จะมาเก็บภาพ อ๋อ
ก็เลยให้ทุกคนสามารถติดตามช่องน้องจอยได้เพราะว่าจะมีราคาโปรโมชั่นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อ่า
welcome package อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
ก็สำหรับจอยนะคะยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการสระผมสไตล์เวียดนามหรือว่าการทำนวดหน้ากดจุดน้ำเหลืองอะไรแบบนี้เดี๋ยวถ้ายังไงนะท่านไหนที่สนใจตามจอยเข้าไปดูก่อนเนาะเพราะว่าเก็บเทปนี้เนี่ยอาจจะแบบรายละเอียดยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามการเดรนน้ำเหลืองเนาะการดูแลสุขภาพความงามนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะมีเทปแบบ
อย่าง ใช่ใช่
episode ต่อๆไปที่เดี๋ยวพี่เกดเราจะเชิญเข้ามาให้ความรู้นะคะในฐานะที่เป็นกูรูนะความงามท่านหนึ่งแล้วก็ดูแลเกี่ยวเรื่องตั้งแต่เส้นผมใบหน้าลำคออะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะยินดียินดียินดีค่ะ ใช่ยินดีค่ะยินดี
โอเคอ่ะเดี๋ยวถ้างั้นตามพี่เกดไปดูด้านในกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปดูขั้นตอนกันแล้วแบบเป็นน้ำจิ้มนะเพราะว่าอันนี้ยังไม่เห็นเต็มขั้นตอนใช่ไหมพี่เกดคะ
ค่ะ ใช่เลย
ปกติถ้าสมมติว่าเต็มขั้นตอนเนี้ยมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะพี่เกด
เราก็จะมีคอร์สนะคะเวลาให้ลูกค้าเลือกมี1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแล้วก็30นาทีสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ
โอ้30 นาทีนี่คือก็ยังได้ครบอยู่ใช่ไหมพี่เกดคะ
30นาทีนี้ก็จะเป็นการ ในการของนวดศีรษะแล้วก็คอบ่าไหล่
อ๋อ
นะคะแต่
โอเค
จะไม่ได้ครบเซตเพราะว่าเวลาน้อยแต่ก็คือช่วยผ่อนคลายได้เหมือนกัน
30นาที ค่ะเมื่อสักครู่เนี้ยเราไปดูแวบๆจะเห็นว่ามันมีขั้นตอนของการต้องใช้อุปกรณ์เยอะเลย
เยอะมาก
จอยแอบมาส่องที่ตรงไปตู้ข้างหลังนี้เดี๋ยวพี่เกดช่วยแนะนำอุปกรณ์นิดนึงได้ไหมคะว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ใช้ทำเกี่ยวกับอะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวพี่เกด
ได้ ได้ ได้ได้ค่ะ
ยืนข้างๆนี้อ่ะแล้วก็ตรงในส่วนตรงแถวๆเนี้ยพี่เกดคะมันเห็นว่ามีหลายอย่างเลยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะไหนลองยกตัวอย่างมาสักนิดนึง
อืม ก็อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของบำบัดด้วยเสียงนะคะใช้เสียงบำบัดให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายเหมือนเราดึงสมาธิดึงจิตลูกค้านะคะมันเวลาที่ลูกค้าบางที
อ๋อ อ๋อ
ใช้ไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้บางทีจิตของเราเนี่ยก็จะเหมือนโลดแล่นนะคะความคิดโลดแล่นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็จะดึงมาใช้เสียงบำบัดผ่อนคลายความเครียด
อื
แล้วก็มีเสียงดนตรี
ม
relax นะคะมีบำบัด
อืม
relax นะคะพอเราใช้ระบบเสียงบำบัดแล้วก็จะมีในการนวดศีรษะกัวซาหนังศีรษะด้วยน้ำมันอุ่นอันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ของอิน่เดียละ
นี โอ้โห
นะคะขั้นตอน ต่อไปก็จะเป็นการเดรนน้ำเหลืองคอบ่าไหล่ใช้อโรมาอย่างดีเลย
นี่
นะคะ
เดี๋ยว
คือแบบขั้นตอนเยอะมากต้องมาลองค่ะคือถ้าให้เกียรติอธิบายนี่ก็คงจะแบบนานนะคะว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยเขามีข้อดีอย่างไร
เออ อ๋อ อืมแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี้ยคือจริงๆแล้วเนื่องจากว่าเราอยู่ไม่ครบขั้นตอนเนาะพี่เกดคะแอบแวบๆนิดนึงก็เกรงใจนางแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะถ่ายให้ดูไม่หมด้แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาลองสัมผัสดูเนาะมันเป็นการเปิดประสบการณ์
นะคะ ได ใช่
ทั้งรูปรสมันก็จะไม่ได้ชิมอะไรนะโอเคก็เป็น
รูป <laughs> รูปรสกลิ่นเสียง
มีกลิ่นมีเสียงเนาะแล้วก็มีสัมผัสแบบผ่อนคลายนะคะ
ครบรส อ่า ใช่
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะอยากให้พี่เกดฝากไว้นิดนึงว่าถ้าร้านเราเนี่ยขับรถมาต้องมาทางไหนสะดวกที่สุดคะพี่เกด
ถ้าขับรถมานะคะก็มาเส้นรัชดาห้วยขวางนะคะเข้ารัชดา17ก็พอเข้ามาแล้วก็เข้ามาจอดในตึกถิ่นทองพาวิเลียนได้เลยนะคะมีที่จอดรถนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการจอดรถแล้วก็ถ้ามาทางวิภาวดีก็เข้าอินทามระ45นะคะ
อ่า โอเค นี่ อืม
สำหรับท่านที่ขับรถมาแล้วสำหรับคนที่นั่ง MRT มารถไฟนะคะก็มาลงสถานีห้วยขวางแล้วก็สถานี
แล้วก็ต่อรถเข้ามา
สุทธิสารนะคะเดินเข้ามาได้สำหรับคนที่ชอบเดินนะคะมันก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจสามารถ
สุทธิสารก็ใกล้อยู่ค่ะค่ะ โอเคได้
ติดต่อด้วย
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์เกตหรือว่าไลน์ก็ได้นะคะโทรถามเกตได้เลยนะคะ
อ่ะ โอเคตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มที่ห้ามเอ่ยเบอร์โทรศัพท์ฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เกดบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงแล้วเดี๋ยวจอยจะขึ้นไว้ข้างล่างไว้ให้อีกทีนึงอ่ะพี่เกดคะ
ได้ค่ะ
ถ้าโทรมาจองหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าการเดินทางมาที่ร้านนี้ต้องติดต่อเบอร์อะไรคะพี่เกด
061-858-9788
โอ้โห เหมือนกับ <chuckles> ใบ้หวยเลย
<laughs> เบอร์จำง่าย
งวดนี้ออกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคค่ะแต่ว่าเดินทางมานะคะก็สะดวกนะในหลายหลายๆรูปแบบช่องทางเนาะมาจากถนนไหนก็สะดวกอยู่นะคะตรงนี้หาง่ายแล้วก็มารถไฟฟ้าก็ง่ายอยู่เหมือนกันเนาะก็สำหรับเทปนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มแล้วครั้งถัดไปเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทคนิคการดูแลสุขภาพความงามเส้นผมอะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวจอยจะพาทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมร้านพี่เกดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ง่ายง่าย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่อยๆปล่อยของเออค่อยๆปล่อยของ
นะโอเค ได้ค่ะโอเคครั้งนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปพี่เกด
โอเค
อ่ะเลิศมาก พี่สงสัยต่อไปพี่เกดกล้ามขึ้นนะ
ขึ้นนานแล้ว นี่ไงสบายอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปข้างนู้น
<laughs> โอ้